ใครอยู่รอดเป็นคนสุดท้าย รับไปเลย สี่หมื่น กีบ เก็บตัว A B เอาเอาเอาหน่อย C B A B C C เอา B A โอ้ยเก่งเว้ย B C C C บ่เจ้ากระพิดบ่เกียม B A B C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  เอาเขาบอกสิพวกเจ้าคือยังอยู่เมืองเก่าอยู่ B A B A C เอาว่าได้อยู่ได้อยู่ เอาเมื่อกี้นี่นโยบายเนาะเพราะว่าบริษัทจนสากันไป B A B หอยอะ O C B A B C B C A B อ้าวตาเจ้าแล้วบ่เนี่ยเอาผู้นำเอาดีๆเด้อเจ้าเด้อ B B C A B C C B A C บ่ได้อยู่เออให้อภัยซะสำนั้นนะ B C B A B C A B A A บ่ได้อยู่ได้อยู่บ่ไปนหยังทำนั้นบ่ไปนหยัง A C B C B A B A C B A เอารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนนี่เล่นง่ายเกินแล้วตอนนี้ค่อยสิเปลี่ยนกฎเนาะเอา A มาใส่ทางกลางหรือ B มาใส่ทางข้างเอา C บึงนี้ B บึงนี้เอา B เอาให้อภัยซะ A A จิมมี่ออก A บ่ได้อยู่ได้อยู่สำนั้นนะ C A B B C A C A B C B A C A B A B B บ่ผิดแล้วผิดแล้วเอาสองคนนี้ออกก่อนเออเอาเขาเหลืออยู่ห้าคนเนาะ A B C A B C A เอาเอามาเปลี่ยนกฎอีกบัดนี้เป็น A B C อีกบัดนี้ A B C A เฮ้ยไม่ยังกันเว้ยเฮ้ยพุ่นพุ่นพุ่นไม่ยังพุ่น B C A C C บ่บ่ได้อยู่บีมเออนี่ได้อยู่อืม A B C B A C B A C B A B C B C B A C B B A C B A B A C B B เอาเปลี่ยนกฎอีก
เอ
C C เกือบแล้ว B C A B B เอาไปเจ้า B เอ้าเจ้าออกเจ้าพิษคอยว่า B เด้แม่นแต่ว่า B แต่ว่าเขาว่ามันกินเนี่ยเอ้าโอ้ยยังยังสองคน A C C A C B A C B เอาสลับตำแหน่งสลับตำแหน่งเพื่อให้มีโอกาสผ่านไล่ขึ้นสลับสลับอีกหนึ่งอีก C C ผู้ได้แพ้เมื่อกี้นี่ผู้ได้แพ้เมื่อกี้นี่ไม่บ่โอ้เจ้าเนี่ยมีประสบการณ์หลายเนาะเจ้านี่เนาะเอาผู้ชนะผู้นี้เนาะเย้เอาผู้ชนะเด็กแก่ชื่อหยัง
พุดนี้
พุทธนี่อืมแซมเก่าเนาะหมูซื้อนี่ก็ชนะมันนี่ก็ชนะอีกเอารางวัลของผู้ชนะ สี่หมื่นกีบเอาไป
ใจ
เอารางวัลของผู้ที่แพ้เนาะเอาให้ทองคำเอาไปเมื่อแบกกันเมื่อเอายอกยอกยอกมาพี่มาพี่เอายอกซื้อเอารางวัลของผู้ที่แพ้ได้แต่รางวัลปลอบใจสิบพันกีบอืมเอาบักน้อยนี่หนึ่งหมื่นกีบ
ใจใจ
โอ้ยโชว์งามเลยเนาะเอา
ขอบใจ
เอา
ขอบใจ
โอ้ย เอฟ ซี เตาบะเบอร์มาเป็นสปอนเซอร์เด้อเตาบะเบอร์เอาบักน้อยๆนี่
ขอบใจ
กับใจ
ใจ
เอาจิมมี่
ขอบใจ
ทีมสัตว์ลาวอีกเอาทีมสัตว์ลาวฟรีไฟ
คนลาวคนลาว
เอาสิบพันกีบ
ใจ
เอา
ใจ
เอา
ใจ
เอา
ใจ
<laughs> ยังเว้ยเอา
ใจ
จะได้หรอปะยังเอา
ขอบใจ
ไพ่ประทันได้
ได้เบิด
ได้เมื่อหรอปะได้เมื่อแล้วเนาะเอาผู้ที่หนึ่งว่าวเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์กด
เฮ้ยเอาว่ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เย้เอาไป <laughs> ไปไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามกดติดตามพี่คนดังนะกดติดตามออกกดไลค์กดแชร์ขอบใจน้องดาว
เออ
ใจเลยใจเลยดาว